อ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเป็นจุดเดียวกันกับหัวเรือ ซึ่งอีกสักครู่เรือจะแล่นไปทางทิศเหนือนะคะ ก็คือทางด้านนี้มุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆนะคะลอดใต้สะพานตากสินเป็นสะพานแรกนะคะ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีจะเป็นไอคอนสยามค่ะ แล้วก็ลอดใต้สะพานเล็กๆอีกสองสะพาน ซึ่งจะมี detail เพิ่มเติมในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ แล้วก็พบกับ วัดอรุณ วัดพระแก้ว แล้วก็กลับลำอ่าใกล้ๆกับตรงสะพานพระรามแปดนั่นเองนะคะ หลังจากกลับลำเรือมาแล้วก็จะเป็นวิวที่คุณคุ้นตากันตั้งแต่รอบขาไปนั่นเองนะคะ ในช่วงขากลับจะเป็นประมาณนั้น และสำหรับห้องน้ำนะคะอยู่ที่ฟลอร์ชั้นล่างนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ พื้นที่สูบบุหรี่อยู่ที่ท้ายเรือชั้นสองค่ะ ลูกค้าที่อยู่กับอ้นนะคะ ชั้นบนสุดคือชั้นสามนะคะสำหรับห้องโดยสารที่ลูกค้านั่งอยู่ห้องแอร์เย็นๆอันนั้นคือฟลอร์ชั้นสองนั่นเองนะคะ อีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่เปิดอาหารแล้วนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะท่านจะต้องสวมแมสปิดแมสก่อนที่จะลุกตักอาหารนะคะ หลังจากนั้นสวมถุงมือด้วย ซึ่งถุงมือเราเตรียมเอาไว้ที่หัวโต๊ะบุฟเฟ่ต์เอาไว้ให้กับคุณคุณแล้วนะคะอ่ารบกวนทำแบบนี้ในทุกๆรอบแล้วก็ช่วงเวลาที่เดินออกจากที่นั่งไม่ว่าจะลุกมาตักอาหารหรือว่าลุกออกมาถ่ายรูปอ่ากับวิวสวยๆนะคะ ก็อ่ารบกวนสวมแมส